สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
บริษัทต่อเรือของจีนกำลังเร่งการส่งมอบเรือลำใหม่ให้กับลูกค้าจากคำสั่งซื้อเรือที่มีอย่างต่อเนื่องหลังจากมีการขับเคลื่อนเทคโนโลยีดิจิทัลและเทคโนโลยีสีเขียว กวางโจวชิปยาร์ดอินเตอร์เนชั่นแนลบริษัทในเครือ China State Shipbuilding Corporation หรือ ซี เอส เอส ซี ซึ่งมีพนักงาน สองหมื่นห้าพัน คนกำลังทำงานอย่างแข็งขัน เจ้าหน้าที่จาก China Classification Society หรือ ซี ซี เอส ซึ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบด้านเทคนิคทางทะเลกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าเนื่องจากมีคำสั่งซื้อเรือจำนวนมากจึงต้องทำงานข้ามคืนเพื่อส่งมอบเรือให้ตรงตามกำหนด จากข้อมูลแสดงให้เห็นว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคำสั่งซื้อคือเรือที่ใช้เทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมีระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงคู่ที่สามารถใช้ก๊าซธรรมชาติและเมทานอล ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการของอู่ต่อเรือกล่าวว่าบริษัทขับเคลื่อนเรื่องการใช้พลังงานใหม่และเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตอบโจทย์ผู้ซื้อจากทั่วโลกโดยตอนนี้มีเวลาในการจัดส่งเรือยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด และมีคำสั่งซื้อถึงปี สองพันยี่สิบแปด การต่อเรือต้องใช้เทคโนโลยีวิศวกรรมขั้นสูงมีขั้นตอนการทำงานมากกว่าพันขั้นตอนโดยบริษัทมีทีมวิจัยและพัฒนาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพระบบการต่อเรือด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ผู้ช่วยผู้อำนวยการหน่วยวิจัยและพัฒนาเรือบรรทุกสินค้าระหว่างประเทศบอกว่าเทคโนโลยีดิจิทัลช่วยย่นระยะเวลาการทำงานจาก สาม วันเหลือ หนึ่ง วัน หลังจากนี้บริษัทจะปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานในการขนส่งและการประกอบแบบต่อไป ในไตรมาสแรกของปีนี้บริษัทมีกำหนดส่งมอบเรือ เก้า ลำเพิ่มขึ้นร้อยละ สามสิบ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ